สวัสดีครับมื้อนี้พบกับผมอีกเช่นเคยครับ มื้อนี้พามาเบิ่งระบบน้ำใหม่แบบใหม่ ผมเปลี่ยนระบบน้ำใหม่ จากใส่ท่อ พี วี ซี ที่เคยใส่ท่อ พี วี ซี มาใส่ท่อแบบผานะครับ ท่อแบบผา พี อี แรงดันสูง อ่าผมซื้อมาร้อยเมตร ราคาประมาณพันเจ็ดนะ มันจะได้อยู่ประมาณสิบสองไร่นะครับแต่ว่าต้องเจาะ สายขวาได้ออกสายออกขวาจะได้อยู่ประมาณสิบสองไร่อันนี้น้ำเดี๋ยวนี้เป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับเวลาตอนนี้เก้าโมงเนาะ ระยะส่ง เอ่อหนึ่งพันหนึ่งร้อยวัตต์ ระยะส่งประมาณสองร้อยเมตรพูนเห็นนี่บ่ครับเหลื่อมๆไกลๆพูนเห็นบ่ มาต่อลงมาพี่มองต้นมะพร้าวพี่อีกเห็นบ่พี่พี่อ่ะ เดี๋ยวลงมาแน่โอ้ย พี่ มาต่อลงมามองต้นมะพร้าวแล้วก็ต่อเขามาหาพี่หาผมนี่ระยะส่งมานี่ประมาณสองร้อยกว่าเมตร นี่ นี่น้ำ ตอนนี้เวลาเก้าโมงครับนี่ แล้วก็ฟ้ารัวเมฆมาบังแดดอยู่เดียวนี่ ยังแห้งขนาดนี้ครับนี่ประมาณสองร้อยกว่าเมตรพุ่นเด้ ระบบอ่าโซลาร์เซลล์หนึ่งพันหนึ่งร้อยวัตต์ เวลาเก้าโมงเดี๋ยวนี้วัตต์น่าจะทำงานอยู่ที่ หกร้อยห้าร้อยหกร้อยนี่แรงดันน้ำขนาดนี้เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอุปกรณ์การต่อการต่อพ่วงเฮ็ดแบบใดค่าใส่จ่ายจักบาทแน่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ อุปกรณ์ทั้งหมดเนาะมีสายผ่าสายส่งสายส่งน้ำแบบผ่า พี อี อ่าร้อยเมตร ประมาณขนาดสองนิ้วนะครับร้อยเมตรหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท แล้วก็ว่าวสิบหกมิลว่าวเป็นแบบนี้เด้อ ตัวละหกบาทตัวนี้ อ่าหมุนออกมามันจะมีเป็นแบบนี้โมหัวซื้อยังมีลูกยางตัวหนึ่งแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็ตัวเจาะขนาดสิบหกมิล อันนี้สามร้อยบาท นี่ เจาะจังสี่ครับ กระดันตัวนี้เข้าไป เดี๋ยว ลูกยางครับ หมุนวาล์วใส่ ปั๊บ สอดตัวนี้เข้าไปก่อน ลูกยางห้อง หมุนวาล์วเข้าไป อ่าเรียบร้อยครับ เบื้องการปิดปลายสายครับ ใส่ได้ทั้งวิธีการปิดปลายสายน้ำยศน้ำเด้อนี่เป็นแบบนี้ เขาเขาปิดปลายสายแบบไหน อันแรกถ้าเป็นสายน้ำยศเขาตัดออกมาจากสองเส้นแต่ตัวนี้ผมจะตัดจาก
เดี๋ยว มาเบิ่งนำกันเลย สิลองเทสน้ำมึง
สิบเส้นนะ
เปิดไว้สิบสองเซนนะครับ
แล้วก็พับครับนี่
เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการตันสายมันมันพูดปลายมันพูดแนวใด
พับเข้ามา สายน้ำยศก็เห็นแบบนี้นะครับตัวนี้ก็พับเข้ามาอีก
พอกัน
สองเทือแล้ว เอาอีกเทือนึงเอา สามก็ได้ ถ้าสายน้ำยศผมพับสองเทือเด้อแล้วก็พับเข้ามาด้านในแบบนี้ แล้วก็สอดตัวนี้เข้าไป นี่แล้วแล้วครับ นี่ บานนี้ <laughs> ปลายสายเห็ดแบบนี้ต้นสายเดี๋ยวไปเบิ่งต้นสายแบบนี้แล้วก็เทศน้ำลองเบิ่ง มันถึงหัวบ่
สาย
อ่าเป็นขนาด ทอเมนตัวนี้ทอเมนขนาดสองนิ้วนะครับ เกลียวเกลียวในตัวหนึ่งแล้วก็หางไหลหางไหลนี่สามสิบห้าบาทตัวนี้ก็สามสิบห้าบาท แล้วก็เข็มขัดรัดนี่เข็มขัดรัดก็ตัวละสามสิบห้าบาทคือกันเข็มขัดรัด เอาผ้าในซุปใส่หางไหลแล้วก็เข็มขัดรัดแล้วก็หมุนให้แน่นนะครับแล้วก็เอา ยางในรถพันทับอีกเทื่อหนึ่งเดี๋ยวไปเทน้ำเลยวัน อ้าวหลังจากต่อเสร็จครับ เปิดเทสน้ำเทสวาล์วนี่ แทบจะไม่มีห้องไอ้ห้อยหัวห้อยซึมเลย ไม่มีเลยครับ ของ พี วี ซี มีแน่เลยครับ อ่าบางจุดบางหม่องเนาะมัน รวมมันยังน้ำที่หัวที่ซึมออก แต่ว่าตัวนี้บ่มีเลย นี่เนียนกริบ นี่ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทเนาะในร้อยเมตร ลองเอาไปเทียบ เบิ่งกับ พี วี ซี เบิ่งครับ ความประหยัดนะประหยัดกว่าแน่นอนแล้ว การเข่าซ้ายเข่า ว่าวตัวนี้ก็ค่อนข้างจะดีกว่า เนาะ แต่ว่า ไปวัดกันอยู่ที่ อายุการใส่งานนะครับ ว่าจะได้ สิมีความ คงทนกว่ากัน นะ นี่ครับเทสเบิ้งเดียวนี่เปิดมาสิบสองเซนเปิดน้ำมาน้ำทรงมาทันหอดอยู่ นี่ ไหลซ้ำนี่นะครับระบบโซลาร์เซลล์ตอนนี้ประมาณสิบโมงแล้วบ่ไกลเกือบเกือบสิบโมงแล้วละแต่ฝ่ารั้ว แดดบดบังในจักหน่อยหนึ่ง อ่า ร้อยเมตรนี่จะได้ประมาณสิบสองไหลเนาะลองไปเปรียบเทียบความคุ้มค่าบนกับ พี วี ซี สำหรับอายุการใช้งานนี่บ่หูนะครับกำลังใส่เสื้อแหลกนี่ ไปในเฮ็ดไปน้ำกันเบิ่งไปน้ำกันเลยนี่ใส่เสื้อแหลกนี่ สิบสองเซน ระยะทรงประมาณสองร้อยกว่าเมตรพูดแต่ไกลๆ ป่านนี้มาเบิ่ง วิธีการซ่อมครับบัดนี้กรณีมันเอ่อ มันแตกมันหัว เฮาสิซ่อมแบบใดเฮาสิเฮ็ดจังใด วิธีแรกครับ ปะถ้ามันแตกเอ่อบ่ใหญ่เนาะบ่ใหญ่แห้งบ่ใหญ่เกินสิบหกมิลนี่ เฮาก็เอาตัวนี้แหละครับเจาะเข้าไปเลย นี่สมมติว่ามันแตกนี่นะครับนี่งาม สมมติว่ามันแตกนี่ เฮาก็เฮ็ดจังซี่ล่ะนี่คือกันนี่ครับ ก็เอาตัวนี้ล่ะหมุนเข้าคือเก่า กรณีมันไอ้มัน มันแตกมันหัวที่ ที่บ่หัวเกินหูมันบ่เกินสิบหกมิลเนาะบางกรณีที่มันเกิน กรณีที่มันเกินครับ เขาเอายางในรถ ปะแบบยางในรถเลยเอายางในรถมาสมมติว่ามันแตกนี่ ยางประมาณนี้เนาะเอายางในรถมา ทากาว แล้วก็แปะลงไป แล้วเอาท่อ พี วี ซี ขนาดสองนิ้วครับ นี่มันอ่าสมมติว่าห้อย สมมติว่าห้อย ห้อยแตกแบบนี้ นี่ ยางในรถหุ้มไว้ทากาว หุ้มไว้แล้วเอาท่อ พี วี ซี ที่ยาวกว่าตัวนี้นี่เอาสมมติว่ายาวประมาณประมาณนี้นะตัดมายาวประมาณนี้ขนาดเดียวขนาดเดียวกันนะครับสองนิ้ว ให้พาท่อ พี วี ซี นี่ ให้พา แล้วก็เอาตัวนี้สอดคอมเข้าไปให้มันรัดให้มันทับตัวนี้อีกทีหนึ่งนั่นคือวิธีการปะของมันนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับถ้าผู้ใดว่ามีประโยชน์ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ อำลากันเพียงเท่านี้ใครมีข้อสงสัยหรืออยากทักถามอีหยัง อ่า ติดต่อ ทัก เข้ามาหาได้นะครับตอบทุกปัญหาที่หูจักนะครับ สำหรับคลิปต่อไปเดี๋ยวสิมาอ่า เปรียบเทียบระหว่างข้าวโพดร่องคู่กับร่องเดียวข้อดีข้อเสีย กับจะพาไปเบิ่ง อ่าระบบโซลาร์เซลล์ ว่ามันคุ้มค่าประหยัดกว่าไฟฟ้าอีหยังแบบใด ติดตั้งแบบใด นะครับ คลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ